ผมว่าเรื่องสายตาเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วการลงทุนกับสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับสายตาเราเนี่ยผมว่ามันมันเปลี่ยนชีวิตเราได้เลยนะครับสำหรับผมเนี่ยจากประสบการณ์ตรงที่ได้มีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์ของหอแว่น Better Vision เนี่ยต้องเรียกว่ามันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ พอมาที่หอแว่น Better Vision เนี่ยได้มีโอกาสมาวัดสายตาที่นี่นะครับต้องบอกว่าอย่างแรกที่ประทับใจคือความรู้ของผู้ที่มาช่วยวัดสายตาให้นะต้องบอกว่าเขาเขาถามผมละเอียดมากนะครับว่าผมต้องการทำอะไรอย่างไร เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเท่าที่ผมเห็นก็มีความครบถ้วนสมบูรณ์ แล้วก็มีความละเอียดถ้าเทียบกับที่อื่นที่ผมมีประสบการณ์ไปใช้บริการนะครับ ที่นี่จะเป็นที่ที่ ละเอียดเยอะมากนะครับ ถามรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมาก แล้วก็ ในที่สุดก็ได้ผลลัพธ์มาดีด้วย รวมทั้งด้วยด้วยความเชี่ยวชาญของบุคลากรที่นี่เนี่ยผมคิดว่าบางคนอาจจะคิดว่าใช้เวลานานครับไม่ไม่นานนะครับเขาสามารถที่จะตรวจสายตาที่มีความละเอียด แต่ว่ามีความรวดเร็วนะครับ แล้วก็มีความถูกต้อง มีการได้ทดลองใช้ แว่นที่ เขาดีไซน์หรือออกแบบมาก่อนที่จะตัดเป็นของจริงเนี่ยทำให้เรารู้ได้เลยว่า แว่นที่เราจะได้รับไปเนี่ยมันมีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนตามสิ่งที่เรา ต้องการ เรียกว่าตอบโจทย์ได้มากๆครับ แต่ก่อนเนี่ยเวลาใส่แว่นเนี่ยมันจะมีบางทีต้องต้องต้องขยับสายตาแบบ ทำมุมมองให้มันดีอ่ะถ้าถ้าทำมุมมองไม่ดีเนี่ยมันจะไม่ชัด แต่แว่นที่ตัดจากหอแว่น Better Vision เนี่ยไม่ต้องทำแบบนั้นเลยครับ เรียกว่ามือแทบไม่ได้ต้องแตะแว่นเลยครับ เพราะว่าเขาดีไซน์มาแล้วหรือเขาออกแบบมาแล้วว่ามุมที่ผมจะมองอ่านหนังสือมันคือมุมประมาณไหน มุมที่ผมจะมองจอคอมพิวเตอร์คือประมาณไหน หรือว่ามุมที่ผมจะมองหน้าคนอื่นเวลาพูดเนี่ยจะจะประมาณไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมใส่แล้วไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องคอยขยับคอยปรับ มันทำให้การทำงานผมทำได้ง่าย แล้วก็อย่างที่ผมเรียนว่ามันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะผมเลย เพราะฉะนั้นมันมันมันตอบโจทย์ชีวิตได้มากๆครับ